ไม่รู้วันพรุ่งนี้รักฉันจะเป็นอย่างไร ฉันจะ
คุณแม่คะ หมดดูรายชื่อที่ครูมันติดประกาศ มีชื่ออีหมูแดงจริงๆ หมดไม่ยอมหมดไม่ยอม เด็กบ้านนอกมันสอบเข้าโรงเรียนเดียวกับมดได้ยังไงหมดไม่ยอมหมดไม่ยอม
ตายตาย มันเป็นไปไม่ได้ ทำไมจะเป็นไปไม่ได้ล่ะคะนี่ไงคะดิฉันฉกสีมะเขือมาค่ะ จ่ายมาค่ะจ่ายค่ะคุณ รวบค่ะรวบรวบค่ะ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 ดวงใครดวงมันนะคะดวงใครดวงมัน
ใช่จ้ะลูกแม่กำลังเล่นไพ่อยู่อ่ะแต่นี่ว่าจะไม่ลงไปเล่นมันแล้วอ่ะ เนี่ยจะกลับบ้านอยู่แล้วเนี่ยเล่นไปก็ไม่ได้อ่ะลูกเล่นไปก็มีจะเสียนะคะ
หมูแดงมานี่ซิเข้ามาใกล้ๆฉัน เอาฉันให้หมูแดงเก็บไว้เป็นค่าเทอมกับค่าขนมนะ
ค่ะ
กราบขอบพระคุณแทนหมูแดงด้วยค่ะ
ลูกเราเนี่ยมันไม่ใช่ขี้ไก่นะเป็นเด็กบ้านนอกคอกนาแต่สอบเข้าโรงเรียนราชินีได้ เออ เออแม่พี่กุลเขาก็สอบเข้าได้เองแต่ แม่มดเนี่ยฉันต้องวิ่งเส้นวิ่งสายอยู่หลายวันถึงจะเข้าเรียนได้ หมูแดงเราต้องขยันตั้งใจเรียนนะแม่เขาจะได้พึ่งพาได้
ฉันดีใจกับลูกของเธอด้วยนะที่สอบเข้าโรงเรียนผู้ดีได้
ขอบคุณค่ะ
แต่ปัญหามีอยู่ว่า ลูกของเธอจะเข้าสังคมกับลูกของผู้ดีเขาได้ยังไง ฉันเห็นวันๆเอาแต่สุมหัวกับพวกเด็กสลัมข้างถนน ซ้ำตัวเธอ ตั้งแต่อยู่ที่นี่ ก็ไม่เคยไปสังคมกับใครที่ไหน นี่แม่เกด
ฮะ นางจุ๊บแจง นั่นแม่กาลเกตเขายืนคุยกับใครน่ะ คงไม่ใช่แม่สตรีนะ
อุ้ย ใช่เจ้าค่ะหม่อมท่าน คุณสตรีคุยอยู่กับคุณกระเกตเจ้าค่ะ
ไม่น่าเชื่อ หมาออกลูกเป็นลิงน่ะยังจะน่าเชื่อสักกว่านะ
ข้อควรจำก็คือ อย่าให้ลูกสาวของเธอมายุ่งวุ่นวายกับลูกสาวของฉันขณะที่ไปโรงเรียนด้วยกัน
ฉันทราบดีค่ะ เรื่องเนี้ย ฉันได้กำชับหมูแดงไว้แล้ว
เธอนี่ก็ใช่ย่อยนะ สั่งคุณพิษณุได้ทุกอย่าง
ไม่จริงค่ะ ฉันไม่เคยสั่งอะไรคุณพิษณุเลย
ลูกสาวเธอนั่งรถบ้านวัชราพันธ์ไปกลับโรงเรียนทุกวัน ฉันคิดว่าคุณพิษณุคงไม่ละเอียดอ่อนหรือใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆขนาดนั้น ถ้าเธอไม่เจ้ากี้เจ้าการ
คุณสติเข้าใจผิดค่ะ ฉันไม่เคยเอ่ยปากอะไรกับคุณพิษณุแม้แต่คำเดียว
จะให้ฉันเชื่อคำพูดของเธออย่างนั้นเหรอเฮ้ยผัวก็มีมาแล้วเดี๋ยวทำตัวเป็นไร้เดียงสาไปหน่อยเลย
มันมากเกินไปหน่อยนะแม่สตรี
คุณแม่
นี่กะจะฆ่ากันให้ตายด้วยคำพูดเชียวเหรอ แม่ขอยืนยันว่าที่แม่เกดพูดน่ะเป็นความจริงทุกอย่าง แม่ยืนฟังมานานแล้ว
คุณแม่ขา ยายมดเป็นหลานแท้ๆของคุณแม่นะคะ แล้วนี่คุณแม่จะให้หลานเนี่ยไปคลุกคลีสุงสิงกับเด็กบ้านนอกนั่นน่ะ คุณแม่เห็นดีด้วยแล้วเหรอคะ
ถ้าแม่สตรีอยากจะฟังแม่ก็จะพูดให้ฟัง การที่ให้หมูแดงนั่งรถที่บ้านไปกลับโรงเรียนทุกวันน่ะ หม่อมระยะขอยืนยันว่าเห็นดีด้วย
ฉันโกรธฉันเกลียดมัน ฉันโกรธฉันเกลียดมัน แต่คุณย่ากลับไปเข้าข้างมัน คุณพ่อคนเดียวไม่พอคุณย่าก็เป็นไปด้วย อีหมูแดงที่ตีนมันต่ำเหมือนแม่ของมัน แล้วคุณพ่อเองจ้ะ
ยายมด อย่าก้าวร้าวถึงคุณพ่ออีกนะ
ทำไมมันจะก้าวร้าวไม่ได้ หรือพี่กุล เป็นพวกมันอีกคน
พี่ไม่ได้เข้าข้างใครทั้งนั้น แต่เรื่องของผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะถูกจะผิด จะดำจะขาว เราเป็นเด็ก ก็ควรอยู่ส่วนเด็ก
หมดเกลียดพี่กุล คุณแม่คะคุณแม่อย่าอยู่เฉยเลยนะคะทำอะไรสักอย่างเถอะค่ะ
เรื่องทั้งหมด เกิดขึ้นเพราะคุณพิษณุคนเดียว ก็ได้ เล่นไม่ยาก แม่จะถือว่าขณะนี้ระหว่างพ่อกับแม่มันคือสงคราม ต่อจากนี้ไป มันจะเป็นการรบกันถึงขั้นแตกหัก ใครไม่เชื่อก็คอยดู
พี่พี่กุลแม่เป็นไรเหรอ
ก็เรานั่นแหละตัวดี แทนที่จะช่วยกันห้ามคุณแม่ กลับราดน้ำมันลงไปในกองไฟ
พี่กุลพูดอะไรมดไม่เห็นเข้าใจเลย
ไว้คราวหน้าเจอกัน
นับถือคุณจารึกครับที่พูดคำไหนคำนั้น บางรายเนี่ยนอกจากจะไม่รักษาคำพูดแล้ว ยังจะหลบหน้าอีกด้วย
สำหรับผมนะครับ เงินทองมันเป็นของนอกกาย ขึ้นอยู่กับว่าเราจะหามาได้ยังไงก็เท่านั้นเอง เออ คืนนี้คุณโยธินว่างไหมครับ
คืนนี้ผมไม่มีอะไรครับ ว่างครับ
อืม งั้นผมขอเป็นเจ้ามือเลี้ยงคุณโยธินสักมือได้ไหมครับ คิดซะว่าเป็นค่าดอกเบี้ย
นึกว่าเรื่องอะไร ได้ ยินดีเลยครับ
งั้น คืนนี้ครับ
โอเคครับ
มาเป็นทางเริงสำราญ สนุกสนานเพื่อคลายใจชื่นช่ำ
จะฟังเสียงเพลงให้ใจคลื่นเพลงเพลงนำ บอกให้ฟังสักคำตัวฉันจะทำทันใด
จงลืมความทุกข์ตัวเอง มาฟังเพลงกล่อมดวงใจ เพลงจะพาอารมณ์ไป สู่สุขใจในแมมโบชาชาชา
เชิญครับคุณโยธินเพลงนี้เป็นเพลงของคุณแล้ว
ครับ มาครับ
แม้เพียงได้สบ ตาฉันยังคง ลืมกาย สิ้นความละอายหากใจไม่ไหว เธอ ชม ดูท่าที่อาจองเราใจให้ลง รักนิยม ลงสัง
เว้ย ตายแล้ว อะไรกันเนี่ย พอแล้วพอแล้วเว้ย พอแล้วเพื่อนเหรอเพื่อนเหรอ คนอย่างมึงอย่ามาเรียกกูว่าเพื่อนเพื่อนกินแล้วหนีทั้งที่กูไม่มีเงินสักบาทเดียว
ฟังก่อนฟังก่อนสิเพื่อนรัก คืนนั้น น้องสาวผมผ่าตัดไส้ติ่ง ทำไมต้องเป็นอย่างนี้วะ
หรือเทพบุตร จำแลงพระพรหมท่านแสงแปลงมา ท่วงทีวาจา เสน่ห์ตรึงตรา เราใจ ปล่อยความรักชักนำแล้วแต่กรรมนำไป คร่ำครวญความใน จากดวงใจ จริงเจียว เฝ้าสงวนตัวเพื่อให้เธอ คนเดียว
เฮ้ยเพื่อน
ไม่แล
ก่อนเว้ย
เลี้ยว ห่วงใย ใครเลย แม้เราจะอยู่ ไกล
พรุ่งนี้คุณจารึกว่างหรือเปล่าครับ
ฉันคงรักมัน
ถ้าเป็นบัญชาจากเพื่อนที่แสนดีอย่างคุณแล้วก็ ผมว่างเสมอครับ
ซื่อ
งั้นพรุ่งนี้เช้าผมจะแวะไปหาคุณจารึกที่บ้านนะครับ
อืมถ้าคืนนี้ผมกลับบ้านเนี่ย สุดที่รักของผมคงต้องร้องไห้แน่ๆ แต่พรุ่งนี้เที่ยงเนี่ยผมอยู่สโมสรครับ
งั้นไปเจอที่สโมสรนะครับ แล้วเราไปบ้านคุณพร้อมกัน
ถ้าคุณจะไปหาน้องสาวผมแล้วก็ คุณโยธินไปคนเดียวก็ได้
เพียงทัก
เผอิญผมจะแวะไปหาคุณพ่อคุณครับคุณจารึก
ไป รุ่งเรืองหาไทยหากได้ดวงใจ ไม่รู้วันพรุ่งนี้รักฉันจะ